สวัสดีครับพบกับแมทชิงแวนการ์ดวีไฟ
เว
เอาตบ้มือตบมือตบมือโอ้ยไอ้คนนี้เห็นหน้าบ่อยนะเนี่ย
ทำไม
เห็นหน้าบ่อยเลย
มันก็มีบ้างให้ผมเข้าบ้างดิคนเขาถามว่าแฟงไปไหน
ไอ้ พี่แฟงเล่นอะไรครับพี่แฟง
แฟงเล่นเจเนซิสครับ
แฟงเล่นเจเนซิสนี่
นี่ครับเชคครับทีนะ
อันนี้ เชดครับเชดโตเล่นอะไร
เพียงวนเหมือนเดิมครับ
เอ้ย เดี๋ยวได้นี่มันคู่ชิงเอ้ย
แชมป์ เฮ้ยแชมป์สัปดาห์ที่แล้วไง
คู่ชิงอ้าวเล่นผิดป่ะ คู่ชิงจากแวนพรีเมียมอ่ะก็เข้ามาในสภาพแวนวีกันนะครับอ้าว
แฟง
เท้าต่อยเท้าต่อยเท้าต่อระหว่างนี้จะโฆษณาไปนะครับ
ไว้สัตว์
สัปดาห์หน้านะครับวันที่ 5 นะครับแวนการ์ดภาคดีนะครับนี่ภาคใหม่เขาก็จะออก
โอ้โห
DCP 01นะครับ
8
9แล้ว
เริ่มส่งเลยนะครับอ๋อแล้วก็ประกาศอีกเรื่องคือ สัปดาห์หน้าจะมีการปรับเปลี่ยนการแข่งก็คือแวนการ์ดดีจะมาแข่งก่อนภาค V นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปก็ อย่าลืมนะครับดีจะแข่งก่อน V นะ สัปดาห์หน้านะครับเริ่มสัปดาห์หน้า
เปลี่ยนสี่
แล้วส่วน
เปลี่ยนสีมา
อ่ะของที่มาของมาสัปดาห์หน้าเรายังบอกไม่หมดเลยนะนี่สัปดาห์หน้ามีแวนการ์ดภาคใหม่ภาคดีของเสริม CP01 มีนี่ด้วยมีบัดดี้ไฟ NTD04 นะครับ
มินี่ ด้วยเหรอ
แล้วก็นะ
เปล่าครับ
มีป่ะมีต้องใช้
ฮะไม่มี
แล้วก็มี playmat ลายใหม่นะครับเป็นแมกโนเลียกับเซรัสไวท์
คือเพลงแบบลายติมนั่นเอง
คุณนี่นะ
โอ้ย เชิญครับเชิญครับเชิญครับผมไม่ได้เลย
อ้าวแล้วก็โฆษณายาววันที่ 19ครับ sleeve 5 ลายของ Nation ออกกล่อง 5 ลายของ Nation ก็ออกแล้วก็ DVS
ไปครับเฮ้ย
01 ที่เสริมภาค V ออกด้วยวันที่ 19โอ้เต็มที่สิงเซฟสิงเซฟนะสิงเซฟนะ
ว้าว เย้ วู้ฮู้ ย้า
พอละพอละ
ไม่เห็นข้างนอกเขาเสียงดังกันข้างนอกเขาดังอะไรวะ
ข้างนอกเขาซ้อมแมนดี
ซ้อมดังขนาดนี้ซ้อมมันตีใครเปล่า
รอแข่ง กันต่อ
มายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขนาดเลย
ตัวเริ่มยังไม่เปิดเลยวะ
เมื่อกี้ข้างนอกเขาโอเวอร์
เขาชูใจกัน
เอาชื่อใจ
พลังบุกชูใจอ่ะไร
เฮ้ยคุณไม่มี skill นี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว
มือทำไม
ใบเหลืองนะครับเดี๋ยวใบเหลืองนะครับ
เช็คครับ7
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้
นี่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 
เนี่ยครับระหว่างแมตช์วีไอ้แมทชิงแวนวีแวนดีก็ซ้อมกันอัดตุ้งตังตุ้งตังเนาะ เราต้องเอาให้มันกว่าเขาดิ
ว้าว แล้วเธอละตี8 2 คิ
จะเล่นถึก
8,002 คิ
มี
โอเคโอเค
เอา
โอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว ผมจะดูเชิงเขาก่อน
ไปครับ
นะครับ
นี่ดูเชิงฟาดหน้าไปที
มือเขาโตครับอย่างนั้นเปิด7นะ
ครับ
เอ้ย
ผมไม่มีอะไรจะไปกันเขาเลยมือไม่มี ปิดไม่ได้ก็ตายเลย
วันนี้อยู่เกมหนึ่งที่แฟรงค์โชว์มือแฝดสี่
แมตช์แรกด้วย
แมตช์แรกเกือบตาย
ที่เขาล้อมใช่ไหมเรื่องก่อนลูกตายเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันรู้มากนะ
ตีเลยตีเลย
ลองตีไหม
ตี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 
ตีนะแน่นะเข้ามาเข้ามา
ตี
ขี่ทีเขา
มาแล้วมาแล้ว
ถามเขาสดิบดี
ผิดแผนผิดแผน มีปะวะ ไม่มีด้วยอะไรอะไร
โอ้ย
ครับครับ
สวยสวย
ใส่ไปสองใบ
เซล
ก็เพิ่มคีได้เท่าเดิม
มันก็ต้องเล่นอย่างนี้ป่ะ
Speedrun speedrun เด็ก
Speedrun
speedrun
เอาให้ฮิตเอาให้ฮิต เฮ้ย
โอ้ยหลอกของเล่นเลย
เติมโซเติมโซครับเติมโซ
เหลือจะเชื่อ
อ๋อ
มันเป็นไปได้ไงวะ
เอาแล้วไปอยู่ไหนกันนะ
18 2ขี้
โอ้โห
เข้าครับ
เฮ้ย
ตุ้มบั้มซอมบี้
เกต5 ทิกเกอร์2ขี้
อ๋อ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 
20,000ครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหลไหลไหลผ่านละผ่านละมันจะปิดผมหรือเปล่า ปิดได้ป่ะ
อะไรเงี้ย
ไม่รู้
เซลล์สวัสดิ์จน
สองไม่ใส่ไม่ดี
อย่าล้ำอย่าล้ำ
สองไม่ใส่
เปิดนะครับ นี่
ดีดีป่ะ
เตรียมไป
เซลล์นะเดี๋ยวดูเซลล์นะ อื้อหือโอ้ยโอ้ยช้ำ final turn ไหม
ไม่รู้ครับ
เขาไม่ประกาศเขาไม่ได้ประกาศ
12
12เข้าเลย
เพียโอ้ย
ดอ
โอ้ย
ครับ
โอ้ยไดโมด้วยนี่แหละ
อ่าเงียบเงียบเอาแล้ว
ไม่พลังผิดนะไม่เป็นไร22ครับ
22ครับอันนี้ การดีกว่า
เอาเข้าโซ่ครับ
ครับ
ตัวนี้เข้าโซ่
ครับ
เกียร์สามเข้าโซ่ครับมัดหนึ่งทิ้งมือสองใบแล้วไล่เกียร์สามในโซ่ครับ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ เกมไวแน่เลย
เชนซีครับเชนซี
12ครับได้เดียว
เราไม่ตกทิกด้วยอ่ะ โอ้โห อันนี้ไม่จบการโจมตีเลยมันใช่ปะ
กระบาลหนึ่งคอเบอร์เกอร์ลอยสองตัวครับ
แล้วมันบวกพลังปะ
ไม่บวกครับทองผลลัพธ์เป็นเกียร์สาม
อ๋อเข้ามา
อืม
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ซีด
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้โห รักจัด ไม่เอาอะไรเลยเฮ้ยสิ่งไม่เอาโอ้โหโคตรสวยเลย5 5เชฟพอแล้ว มือพีจีใบหนึ่งเนี่ย ครับเอาอย่า
12ครับ
ได้ทิกหยุดนะเห็นไหม
หยุดสามหยุดแค่นี้
เพราะอันนี้เท่าไหร่20,000
อันนี้20,000
อันเนี้ย
23
อันนี้มีอีกเว็บหนึ่ง
ครับ
โอ้ ชี้พลัง
โอ้โห
โอ้ย
20
แมงหนักด้วยอ่ะ
มาหนึ่งสวัสดิ์ มาศูนย์ครับตัวเองเขาโซคอ ไม่ใช่เกรดสามครับ เทงครับเขาโซครับ คอหนึ่งใบที่ไม่ใช่สองครับ
มุกนี้
ตีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถึง
เออ
อ้าวไม่ถึง
นี่แหละ23
ลงมาให้ดูเทคเฉย โอ้ยแห้ง
อ่ะจบแล้วนะในทางตัวเองเกรดสามขึ้นมือครับ
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
แล้วชาร์จหนึ่ง
มีพีจีใบเดียว อาจจะมีสองใบก็ได้ใคร โอ้ กระอักกระอวกโจฮิวไปเนี่ย
ภารกิจหนักสำหรับ จะมาต้องทำ quest ใหญ่ด้วย
ได้ ระบายระบายนี่ครบ3แล้วอะ สบายเกตเป็น5อันนี้เกตเป็น4นะ อุ้ยเรียกถูกเรียไทย 3
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงโหดังจัด
ประกาศแบบนี้
มีใช่ไหมเกรดหนึ่งอะ
วะ
มีใช่ไหม
หืม
เกรดหนึ่งอะ
มีเกณฑ์หนึ่งใช่ป่ะ
อ๋อ
อ้าว
ตัวบอไม่มีขอโทษครับ
เหลืองแก่ๆเลย
ถ้าเรื่อง
อันไหนเสิร์ชนะ
รู้ได้ใช่ไหมรู้ได้ไปแล้ว
อันนี้เสิร์ชจริง
เหลืองแก่
ลงเลย เบอร์ขอโทษครับ ปกติได้จั่วไง เช็ดห้องห้า เสียวมีกี่ได้เนี่ย
อืม
พอได้ ยิ้ม มันจะกาดโอ้โหมันจะกาดอยู่นะ ทุกอย่างเอาแวน <laughs> เอาทุกอย่างเอาไอ้นี่อยู่ไหนไอ้โอเคอันนี้ติดได้ปะเนี่ย
ได้เลย
ติดได้ปะ
ได้หมดเลย
ติด13 2 ขี
27 2ได
2 ไร
อ่ะ2ได
ขี
โอ้โห ฝักธงอ่ะฝักธงว่ะ
คีพลังแวนได้
อืม เลือกไว้นะโอ้ยอุ้ยอุ้ยวืดวืดวืด
อุ้ย 70,000 3 2 ขีเฮ้ยมันมี2ใบเหรอวะ คิว
อื้อหือฟื้นฟู
พลัง อ้าวปล่อยได้ มือเท่าไหร่
5ใบ
โอ้ยเซ็งว่ะ
ตีไง
ตีเดียตีเดีย
อะไรรู้
โอ้โอเคตีเดีย
โอเคตีเลีย
ผ่านแล้วครับ เฮ้ย <laughs> ไม่จริง Impossible
ไหน
จบแล้วโอ้โห
หลายทีจังวะ
จน เปิดห้า
คิดพลาดปะวะหรือต้องเอาแวนตีก่อนเอ้ยหรือต้องเอาโอเคตีก่อนวะ <laughs> เกินอะไรจะขนาดนั้น
ไม่รู้เสียงข้างนอกมันเข้ามาแต่โคตร
มือหนึ่งใบเข้าโซ่
อืม
ตัวอรรถประโยชน์
นะครับครั้ง นี้กำลัง หืดขึ้นคอกันอยู่นะครับโอ้โห
หืดเลยหืด โอ้โห
อะไรอะไรลอยๆนะข้างนอกนี่
อี
ระหว่างเขาลำนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสัปดาห์หน้าเราจะแข่งแวนดีก่อนแวนวีนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วมาแข่งนะครับก็จัดเวลากันให้ดีนะครับ
ขออนุญาต บุกตัวละเท่าไหร่
แล้วก็ของใหม่ออกนะครับเสริม ถ้าเป็นของเสริมพรีเมียมเอ้ยผู้ผิดของเสริมภาค
12 ละ ไหลเข้า
V นะครับจะมาวันที่19
เข้ามา
DVS 01นะครับ ชมกันแข่งกันต่อ
20
โดนนวดต่อ
ปล่อย อุ้ย
อุ้ย
สวย
งุย
เอาใบนี้เข้าตัว
ครับ
ง่ายใจดีเติมโซให้ด้วย
เฮ้ยกลับที่กลับบ้านเข้ามา โอ้ย
เก็บข้าวของ เฮ้ยแล้ว
ไปนอกฮิว เอาได้ไหม
<laughs>
เต็ม
กลางปีกแล้วตอนนี้
เมื่อแวนเข้าสนามครับคอ
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
12ได้เขา
เข้ามา
<laughs> รอดิ
14ครับ
ได้ทิกหยุดหมดเลยปะ
หยุดมันหยุดมาเลยหมดเลย
คงได้แล้ว
พูดเป็นเล่นโอเคจบแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ย
เรียบร้อยโอ้ไฟชนะเป็นของ
ไม่น่าเลย
ไหนแม่โจ
แมดอล
โอ้โห
โอเค
แตกได้ไงเนี่ย
คุณเห็นมือเช่แล้วคุณจะอึ้งว่ะครับ
ยอดมาก
ทำไมครับ
คุณเช่เขามีพีจี3 ใบครับ
โอ้โห ไม่ตายอยู่ดี โอ้โห
อ้าวก่อนจากกันไปครับโฆษณาบอกอีกครั้งครับสัปดาห์หน้านะครับมีของเสริมแวนดีออกนะครับก็คือ
โอ้
BCP 01นะครับ ออกวันพุธที่5ครับมาพร้อมกับ Playmat ลายใหม่แมกโนเลียและเซรัสไว้นอกจากนี้บัดดี้ไฟก็จะออกด้วยนะครับ NTD 04นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับเราจะแข่งแวนดีก่อนนะครับใครที่ดูอยู่ก็จำไว้และจัดเวลาให้ดีนะครับส่วนของเสริมภาควีจะออกวันที่19นะครับก็คือ DVS 01นะครับ12 clan นะครับ แล้วก็มี sleeve 5ลายของภาคดีแล้วก็กล่อง5ลายของภาคดีออกวันที่19นะครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บาโลเก่งสุดครับ
อะไรนะ
บาโลแบ็กเนสครับของแท้
โอ้โห ขายของอ่ะโอเคครับบ๊ายบาย